ครับสวัสดีพี่ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็แหล่พระรวย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของคนดวงเฮงครับพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รูปแบบแนวทางหย่อเข้ามาโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง ก็มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาหอดค่ำๆมืดๆมาตามตัวเลขแนวทางของคนดวงเฮง หลายคนหลายคนให้ไปตามครับพี่น้อง FC เองก็ฮอกก็มาหอดจอดถึง รวมไปจากกับคนดวงเฮงครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางแล้วก็สิไปสอบถามคนดวงเฮงนำว่า เพิ่นเฮ็ดประตูโขงไปหอดใสมาใส แล้วก็ แนวทางงวดนี้ เลขลับวงในของคนดวงเฮงสิออกมารูปแบบใดครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมเด้อฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับไปไปบอกไปจากคนดวงเฮงครับ ครับสวัสดีคนดวงเฮงครับพี่น้อง FC ย่อเข้ามา ใกล้มือใกล้เว้นแล้วครับพี่น้อง รูปแบบแนวทาง เลขลับวงในมาไป ฝันบ่เจ เจฝันบ่
บ่เคยฝันบ่คนดวงเฮง
บ่ เคยฝัน
<laughs>
คนดวงเฮงบ่เคยฝัน
คนดวงเฮงบ่ค่อยฝันเลยใช่แล้ววะ
จะจับจูดเลย
เคยฝัน
เอาไงว่าอาศัยดวงล้วนๆ
กินแล้วนอนอย่างเดียว
โอ้ อาศัยดวงล้วนๆฮะ
อาศัยดวง อาศัยดวงอย่างเดียว
อืม
ความฝันบ่มี
เออ ใจมือใจเว้นแล้วเลยรับวงในมาไปเจ
ยากเลยบ่มีเวลาครับ เบิ่งเลขลับนำเขา
ไอ้ยะ
ยากน้ำเม็ดไอ้เตรียมงานบุญแล้วก็ยากน้ำ สร้างซุ้มประตูโขง
บุญวันที่เท่าไหร่เจ๊
บุญวันที่25 กุมภาจ้า
บุญบ้านนั่นบ่
บุญประจำปีบุญพเวท
อืม
บุญเดือน 3
บุญพระเวทวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่25
ดีผาบสามประตูโค้งไปหาแซนเลยเจ๊ฮะ
สร้างประตูโขงเดี๋ยวนี้ก็ กำลังขึ้นฐานภาคใต้ของ ประตูของเสาประตู
อืม ก็ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
ไปเรื่อยๆหาเงินไปเรื่อยๆหาเงิน ได้กระสร้างไปเรื่อยๆ
อ๋อ อาศัยเงินโชคเงินหมานไปนำ
แม่น
เพราะว่าแนวทางต้องวัดก็คือ คนดวงเฮงจุดธูปไว้อยู่ในวัดพี่น้อง FC
จุดธูปไว้ในวัดมื้อนั้นมื้อเทฐาน เสาเอกหั่น ก็จุดไปแล้ว
อ่า
ได้ตัวไหนละจ้ะ
อันก็สิเบิ่งไผเบิ่งมันเนาะ
เออ
เพราะว่าโจเจ้าของเบิ่งเนี่ยก็ว่าหยัง507
507 ตัดเล่นมันบ่ค่ะท่านผู้
ตัดเล่น แล้วก็ ไปเขาเอาซื้อเลขหมุนเขาไว้น้ำแดง
ไปธนาคารเดี๋ยวบ่เจ๊
ธนาคารบ่ไป
ไปแต่รัฐบาลอย่างเดียว
รัฐบาลอย่างเดียวบ่กินหลายหม่องกินหม่องเดียวแค่แค่
ไอ้ยา
แล้วให้ถามเลยค่ะ
กินมันเดียวแข็งๆเลย
มื้อนี้วันอังคาร ธรรมดาแล้วคนตรงนี้ต้องจุดอยู่ในบ้านอีกรอบนึงมันบ่ค่ะ
แมน
และได้จุดไปค่ะ
กะจุดไว้หันอยู่
จุดไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขา
เป็นตัวใดล่ะค่ะท่านผู้ชม คิดว่าเป็นตัวใด
ด้วยความคิดเนาะคิดว่ามันบังเอิญ มันเป็นอะไรที่บังเอิญ
เออ
บังเอิญเหมือนไหนเนาะบ้านไหนเนาะ
บังเอิญนะบังเอิญบางวันนะพี่น้อง
บังเอิญเนี่ยว่ามันบังอ่อน เป็นบังเอิญ
เออ
หรือผู้อื่นที่คิดว่าจังไหนก็บ่รู้เนาะแต่ตามที่ว่านะว่ามันเป็นอย่างที่บังเอิญมากๆเหมือนกับตอนที่เขาไอ้จุดธูปเมื่อนั้นกับไอ้เลขประตูโขงเลขทางประตูโขงกับเลขเขา
เออ
โอ้
จุดธูปเมื่อนั้นเหมือนกันเลย
เออ
เอาเป็นตัวเดียวกันบ่ค่ะ
แมน
ไอ้ยา
ว้าว
จุดอยุหันได้507
อยู่หันได้อยู่ในวัดได้507
เออ
แมน
อยู่นี่ได้เท่าไหร่ค่ะ
จุด อยู่บ้านนี่ อันในสายตาเนี่ยว่ามัน057
เอ้าเดียวกันตัวเนี่ย
ไอ้ยะ ตัวเดียวกันเลยพี่น้อง
โอ
แต่จัง้ว่ามันเป็นความบังเอิญ
FC หรือว่าอัศจรรย์
โอ้อันนี้ในวัดเนี่ย้เป็นชุดสร้างประตูโขง
โอ
แมน
507มันบ่ค่ะ
แมนจ้ะ
ส่วนนี้ในบ้านเนี่ยเป็นส่วนตัวยังเป็น
057
057อีกค่ะท่านผู้ชม
ไอ้ยะ พี่น้องเอียสิบังเอิญปานนั้นพี่น้อง
เอ อเป็นตัวเดียวกันเลยไปใส่ได้ค่ะ
เพราะว่า
ไปเขาก็มาตัดเล่นเอา เนาะดวงไผดวงมันคือว่าหั่นล่ะ
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยว
ไปจ่ายเหรียญแล้วจิ
แม่นจ้ะตัดเล่นเอาแล้วก็เขาก็ซื้อเลขหน้าเลขท้ายไว้น้ำแดง
นี่แหละนี่แหละพี่
ไป
ซื้อ
น้อง
หน้าไปท้าย
ลอตเตอรี่เลขหน้าเลขท้าย
507ดิ
507อยู่บ้านได้057
ไอ้ยะ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่เห็นนะคะเด้ออย่าลืมเด้อ อย่าลืมว่าว่าหันละเป็น990ค่ะ
ว่าเราหันจากบังเอิญเนาะ
<laughs> ฟังดีๆแล้วค่ะเด้อ
ว่าเราหันกับบังเอิญนะบ่เป็นบังอ่อนเด้พี่น้อง
ของหันนะบังเอิญคือเวลาเขาไอ้ยกเสาเอกเสาโทในเวลา 9:09 9 วินาที
เออ
อ๋อมีแต่ 90
แล้วจุดธูปได้990
อ่า
แค่ปัดบ้านพี่น้องหาหม่องฟิวบ่ได้บ่ถือจะเสาหัว
อันนี้ก็คิดว่ามันเป็นความบังเอิญด้วยกันนะมันเป็นตัวเดียวกันกับมื้อนั้นที่เขา
เออ
เทฐานเขาได้507 มื้อนี้ได้057นั้นเป็นเลขตัวเดียวกัน
เออ ไอ้ยา พี่น้อง
สองทูบสองดอกมันบอง
แมนธูปสองดอก
ทูบสองดอก เป็นเลขตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม
คนละหม่องครับ
นี่แหละเด้อค่ะเด้อสำหรับคนดวงเฮงตามให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
จุดคนละหม่องคนละบอนพี่น้อง
ท่านไหนชื่นชอบอ่ะท่านคอยพิจารณาแล้วค่ะเด้อ
จุดคนละหม่องคนละบอนแต่ว่าเลขมาตัวเดียวกันพี่น้องมันน่าอัศจรรย์อีหลีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านใกล้มื้อใกล้เว้นแล้ว เหลืออีกเวลาอีก3วันไปพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางอย่าลืมเด้อพี่น้อง
โอ้สุดยอด
ก็คือคนดวงเฮงเพิ่นบอก
ตัวเดียวกัน
หาสลากกินแบ่งรัฐบาล
สู้เด้อ
แต่ว่ากันบ่
ไปสู้เด้อ
เลขท้าย3 ตัว
กันบ่ถือเลขบ่ได้ลงบุญ
เล ขท้าย3ตัวและ2ตัวไว้นำแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นบ่อ่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับไปเบิ่งครับไปเบิ่งเลขธูปครับพี่น้องครับ
อย่าลืมเด้อ
เอาพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นเลขธูปครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นเลขธูปที่คนดวงเฮงจุดไปครับพี่น้องครับ เลขธูปก็คือ057จุดที่ในบัตรจ้ะ507แต่ว่ามาจุดอยู่บ้านครับพี่น้อง FC ก่อนวันหวยออก2วัน3วันได้057พี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องก็ไปพิจารณาเอารูปแบบแนวทางของคนดวงเฮง อาศัยดวงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กับบ่มีหยังหลายนอกจากแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC สำหรับท่านใดจะร่วมบุญกับพี่น้อง FC ทุกท่านติดต่อทีมงานมาได้สร้างประตูโขงเพิ่นก็ยังบอกพี่น้อง FC ทุกท่านว่าไปเรื่อยๆงบประมาณก็ยังขาดหลายครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ค่อยไปค่อยไปค่อยมา อาศัยแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC นำแน่จังซี่นะพี่น้อง เพราะว่าคนดวงเฮงเป็นคนนำ พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง หาโชคหาหมาน งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ รูปแบบแนวทาง 057 เลขธูปจุดก่อนวันหวยออก โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ปะแอดเองจะพาแฟนคลับแฟนชอบไปเบิ่งตัวเลขอีกท่านหนึงครับ เดี๋ยว ตัดให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ พี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางของคนดวงเฮงจุดก่อนวันหวยออก 3 วันครับพี่น้อง FC ก็คือมื้อนี้วันที่ 13 รูปแบบแนวอังคารสุดท้ายก่อนหวยออกครับพี่น้อง FC เพราะว่าคนดวงเฮงจะมาจุดจังซี่ล่ะครับพี่น้องแนวทางก็โอ้ขอทางของเพิ่นอยู่เด้อครับจังหลังจากที่แนวทางก็คือพี่น้อง FC ตัวนี้น่าบังเอิญ แปลกประหลาดที่ได้พี่น้อง FC แนวทางก็คือจุดคนละหม่องคนละบอน ก็คือชุดสร้างประตูโขงจุดมือที่ว่าเพิ่นเอา รอ เสาฐานเสาที่จะสร้างประตูโขงครับ จุดได้ก็คือ507แต่ว่ามือนี้มาจุดอยู่บ้านครับพี่น้อง FC ทุกท่านได้057ตัดออกมาสิเป็น05 07 75ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับคนดวงเฮงฝากไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ